เราไปดูภาพการป้องกันตัวเองและการทำงานอย่างหนักหน่วงของพี่ๆอสมนะคะก็ถือว่าเป็นภาพที่เราจะรายงานกันทุกวันเพื่อที่จะส่งกำลังใจให้กับพี่ๆอสมแล้วก็ทุกๆคนค่ะที่ตอนนี้พยายามหามาตรการในการป้องกันตัวเองและชุมชนนะคะจุดหนึ่งค่ะลองดูภาพจุดนี้จากลำปาง คุณอนุพงษ์ตาจีนะนะคะปักหมุดรายงานจากลำปางคือคุณอนุพงษ์เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่อยู่ลำปางด้วยนะคะคุณผู้ชมจุดนี้ปักหมุดจากบ้านศรีหมวดเกล้าตำบลชมพูอำเภอเมืองลำปางค่ะ คือที่นี่เป็นชุมชนเมืองขนาดใหญ่นะคะตามรายงานบอกว่ามีครัวเรือนอยู่สักประมาณ600กว่าครัวเรือนค่ะแถมมีประชากรแฝงอยู่เยอะมีทางเข้าออกชุมชนก็แยะเหมือนกันคือมีหลายทางเลยนะคะคนในพื้นที่เขาก็เลยสร้างมาตรการจัดระบบชุมชนในช่วงโควิด -19 ค่ะทางทีมอสมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลศรีหมวดเกล้าเขาทำหน้าที่สื่อสารให้ความรู้กับคนในชุมชนเรียกง่ายๆว่าเป็นแกนกลางในการช่วยประสานความรู้เรื่องการป้องกันโควิด -19 ค่ะ
นั่นการสื่อสารของเขาเขาจะใช้ทางช่องโซเชียลมีเดียเป็นหลัก ทางไลน์แอปพลิเคชันหรือทาง Facebook โดยเฉพาะปีน้องอสมเขาเนี่ยเขาจะให้ความรู้ผ่านไลน์แอปพลิเคชัน เพื่อเป็นมีอาวุธในการป้องกันตัวแล้วก็ความรู้ในการลงไปเคาะประตูบ้าน คือเจ้าบ้านเปิ่นตระหนักบ่ใจตื่นตระหนกนะเจ้าคือเปิ่นตระหนักในการป้องกันตัวคือเปิ่นรอบรู้ในการป้องกันโควิดในครอบครัวแล้วก็คนในครอบครัวเปิ่น
อย่างที่พี่แสงดาวบอกนะคะอสมที่นั่น 4.0 นะคะเขาคุยกันผ่านทางแอปพลิเคชันนะคะก็คือเป็นช่องทางออนไลน์เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยคุยทางออนไลน์เนี่ยเขาบอกคุยกันแทบทุกวันทำความเข้าใจในประเด็นที่เป็นข้อกังวลต่างๆของคนในพื้นที่ทั้งหมดนี้รูปแบบการทำงานที่เราเล่าให้ฟังนี่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะแต่ก็เป็นการนำบทเรียนของช่วงการระบาดรอบแรกมาปรับใช้คือถ้าย้อนไปการระบาดรอบแรกในที่นั่นเขาออกแบบเป็นคู่มือของชุมชนนะคะเรียกว่าธรรมนูญชุมชนป้องกันโควิด -19 หรือได้อีกอย่างก็คือบันทึกข้อตกลงชุมชนป้องกันโควิดอันนี้น่าสนใจเพราะมันเป็นข้อตกลงที่ผ่านการมีส่วนร่วมของชุมชนทำกันเป็นรูปเล่มแล้วแจกเลยทุกครัวเรือนเป็นคู่มือในการใช้ชีวิตช่วงโควิด -19 นอกจากนี้ยังมีการประชาสัมพันธ์เสียงตามสายนะคะให้รับรู้ว่าตอนนี้สถานการณ์ในพื้นที่เป็นอย่างไรมีการทำงานเชิงรุกแบบนี้ค่ะเคาะประตูบ้านให้ความรู้โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุให้คุณพ่อคุณแม่พ่ออุ้ยแม่อุ้ยเนี่ยได้ป้องกันตัวเองลดความกังวลลดความเครียดจากการรับข้อมูลข่าวสารเยอะๆคือบางทีมี fake news นะคะพอผู้สูงอายุอยู่ในชุมชนก็เกิดความกังวลพี่ๆอสมก็เข้าไปเอาความรู้ที่ถูกต้องคลายความกังวลให้กับผู้สูงอายุในชุมชนด้วยนะคะการทำงานแบบนี้ทำให้คนในชุมชนเข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนแล้วก็ตระหนักถึงโรคที่เกิดขึ้นหลายคนเลยนะคะบอกว่าพอได้ใกล้ชิดกับอสมได้ใกล้ชิดกับความรู้เขาก็หันมาดูแลป้องกันตัวเองให้ปลอดภัยจากโควิด -19 ตัวเองปลอดภัยชุมชนก็ปลอดภัยเช่นเดียวกันนะคะ